สวัสดีครับ วันนี้ มา นั่งเล่นครับ ชิวๆครับ อืม ดูมวยครับ ช่วงเย็นหลังเลิกงาน ประมาณ สองสามทุ่มได้ว่างๆครับ รีแลกซ์สมองนิดนึงฮะทำงานมาทั้งวันฮะวันนี้ยุ่งมากครับ ทำตั้งแต่เช้า มันเป็นวัน เสาร์แล้วก็ตรงกับ วันลุมพินีด้วยเป็นวัน Fight Night ครับ ผมดูประมาณ สี่ห้าคู่นี่แหละ หลังจากนั้นก็มีงานเข้ามาทำ ทำตั้งแต่ เก้าโมงกว่ายันสี่โมงเย็นครับ โคตรล้าเลยฮะมาเยอะมากวันนี้ไม่ไม่รู้เป็นวันอะไรเหมือนนัดกันมาทำอันนึงเสร็จอันนึงต่อมาเรื่อยๆครับ ก็หลังเลิกงาน หลังจากที่ผมเลิกงานเสร็จปุ๊บผมก็มาทำที่ออกกำลังกายของตัวเองพอดีไอตัวแขวนน่ะคานแขวนขาขายึดคานมันนั่น มันล้มครับขายึดคานมันล้ม เป็นที่ชกกระสอบทรายผมนั่นนะ เอ่อขายึดมันล้ม ผมก็เลย มันล้มเมื่อเช้านั่นแหละครับพอดีผมดูมวยแล้วผมไปเตะ เตะเตะเตะปุ๊บมันก็ล้ม เตะเอกระสอบทรายนะไม่ใช่เตะเสานะเออมันเป็นเสาเหล็กนะครับจะบ้าบอแล้วไปเตะเสาเหล็ก <laughs> เตะกระสอบทรายครับจนเสามันหักงอลงไปก็ปรับแต่งใหม่เรียบร้อยหลังจากเสร็จปุ๊บ เพิ่งจะว่างประมาณทุ่มกว่าก็จะว่าง ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มกว่าแล้วครับเพื่อนก็รีแลกซ์ฮะดูมวย ย้อนกลับมาดูคู่ที่ผมดูแบบดูไม่เต็มที่นะเมื่อเช้าดูไม่เต็มที่ ดูไปแล้วดูไปทำงานไปมันมันไม่สนุกเลยฮะ มันนะเนี่ย ก็ตั้งใจทำงานเนาะ ก็ ทำงานไปแล้วก็ดูด้วยทำงานไปก็ดูด้วยมันมันดูไม่เต็มที่นะ บางช็อตบางช็อตที่มันมันเนี่ย ก็ไม่ได้ดูนะฮะก็หลายคู่เลยผมไม่ได้ดู ก็น่าเสียดายที่ไม่ได้ดูถ่ายทอดสดนะครับ ก็เลยกลับมาดูย้อนหลังใหม่ ดูถ่ายทอดสดเนี่ยกับดูคลิปย้อนหลังมันคนละ feel กันนะ ดูถ่ายทอดสดเนี่ยมันจะเป็นอีก feel นึงดูคลิปย้อนหลังเนี่ยก็จะเป็นอีก feel นึงครับ ตอนนี้ผมก็ น้ำอันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เลมอนเหรอ สิงห์เลมอนโซดาเนี่ย แล้วก็กิน มะพร้าวครับมีมะพร้าว เป็นไอศครีมมะพร้าวนะครับอร่อยมากครับตัวนี้ อือหือ แล้วก็ดูมวยไปด้วย ตอนนี้หยุดสต็อปไว้อยู่ฮะด้วย วันว่างๆครับมาทักทายกันเล่นครับ วันนี้ ค่อนข้างที่จะทำงานหนักนิดนึงฮะ เร่งทำงานตั้งแต่เช้าเลย พอทำอันนึงเสร็จอันนึงมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ งานมาใหม่เรื่อยๆครับ ทำอันนึงเสร็จเขาก็เอาตัวใหม่มาเรื่อยๆทำอันเขาก็เอาตัวใหม่มาเรื่อยๆครับ ดึกแล้วกินไอศกรีมได้เหรอ กินได้นะครับไม่มีปัญหา กินแล้วต้อง ออกกำลังกายนะครับทำงานไม่ใช่ว่ากินแล้วไปนอนเล่นนะครับ กินแล้วไปนอนเล่นเนี่ยอ้วนนะ กินแล้วมันต้อง ทำงาน วันหนึ่งต้องดูแคลอรี่ด้วยใครดูแคลไม่เป็นก็กะเอาครับไม่ต้องกินเยอะนะ ถ้าหากเราทำงานหนักๆเนี่ยก็กินได้ แต่ถ้าหากทำงานไม่หนักนะแรงไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยอย่าไปกินเยอะครับมันไม่ดีนะเดี๋ยวมันอ้วนเอาออกไม่หมดเนี่ยอ้วนแน่นอนนะ ตอนนี้ผมก็ลดน้ำหนักอยู่นะ คือยืนพื้นตอนนี้อยู่ที่ อ่าหกสิบสี่ หกสิบห้าครับขึ้นลงขึ้นลงอยู่ประมาณเนี้ย อันนี้คือไม่ได้คุมอาหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผมก็กินทุกอย่างแหละ กินปกติ พวกของหวานของอะไรก็ยังกินอยู่ ก็ยังยังไม่ได้ตัดของหวานพวกน้ำตาลพวกอะไรออก พวกของมันเนี่ยก็ยังกินอยู่นะ ก็ยังไม่ได้ตัดออกแต่ว่าคุมปริมาณเอาเราเราไม่กินเยอะนะครับกินได้แต่ไม่กินเยอะประมาณเนี้ย คือ ก็อยากเห็นซิกแพคแล้วแหละนะอืม ก็ไม่รู้ว่าจะเห็นวันไหนนะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นซิกแพคตัวเองเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวต้อง เนี่ยเดี๋ยวจะตั้งใจไอเนี่ยใหม่ทำ โภชนาการใหม่นะครับในเรื่องของการคุมอาหารการตัดของหวานของมันของคาวแล้วก็พวก เราจะเน้นนะครับ ในเรื่องของอ่า ผมจะคำนวณแบบคำนวณพวกสารอาหารแบบคร่าวๆเอานะแคลอรี่เนี่ยผมก็จะไปหาแคลอรี่ว่าเฮ้ยวันหนึ่งผมต้องการแคลเท่าไหร่ แล้วส่วนอาหารเนี่ยผมก็จะไป ผมจะกะเอาคร่าวๆเอาผมไม่ได้เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ ผมไม่ได้ทำถึงขั้นแบบ อ่าถึงขั้นที่ ต้องเอาอาหารเนี่ยไปชั่งชั่งแต่ชั่งเล็กนะผมไม่ถึงขั้นนั้นก็จะกะปริมาณเอา นะครับแล้วก็เรากินเน้นในเรื่องของโปรตีนพวกวิตามินพวกอะไรก็เน้นให้ครบนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวถ้าหากวันไหน มีซิกแพคนะครับ เดี๋ยวจะเอามาโชว์นะครับ ตอนนี้ก็กินแบบนี้ไปก่อน แต่ว่าอีก อีกไม่นานนะฮะ ก็จะ ตอนนี้ก็ฟิต ฟิตไปเรื่อยๆครับ ฟิตออกกำลังกายไปเรื่อยๆ กำลังกายเนี่ย ฟิตเปี้ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่ยังไม่เห็นซิกแพคนะครับ ก็เพราะในเรื่องของการกินผมยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง อืม ผม ผมยังกินไปเรื่อยเปื่อยอยู่นะครับ กินไปเละเทะอยู่ กินเรื่อยเปื่อย ยังไม่ได้คุมอาหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ก็มาคุยกันเล่นเพียงเท่านี้นะ อืม ช่วงนี้หน้าหนาวแล้ว มันยังไม่หนาวเท่าไหร่หรอกแถวบ้านผมมันช่วงเดือนพฤศจิกามันก็หนาวอยู่นะ หนาวช่วงต้นเดือนนะ อืม หลังจากนั้นมันก็ไม่หนาวอีกเลย ก็มีอากาศช่วงเย็นเนี่ยก็จะอากาศเย็นนิดนึง แต่ไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับเย็นมากนะ อืม เย็นแค่เพราะนี่เฉยๆ ช่วงเที่ยงคืนขึ้นไป เที่ยงคืนถึงตีสี่ตีห้าเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่อากาศเย็นสบายครับช่วงนี้ ไม่ ไม่ร้อนนะฮะ ไม่ร้อน แต่ว่าช่วง หนึ่ง หกโมงถึงเที่ยงคืนเนี่ย ไม่ ไม่ถึงกับเย็น เย็นแบบ เย็นที่ ไม่ถึงกับขั้นหนาวนะ เออ แค่พอเย็นๆ เราไม่ต้องเปิดพัดลมก็ได้ประมาณเนี้ย อืม เดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อน ขอดูมวยต่อก่อนนะครับ มาคุยกันเล่นเที่ยงนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปลงเลย คือพอดียุ่งงานครับเพื่อนๆ ถ่ายคลิปก็ถ่ายไว้เยอะอยู่นะ แต่ตัดลงยังไม่หมดเลย เดี๋ยวว่างๆผมจะพาเพื่อนไปหาเที่ยวเล่นนะ ผ่อนคลายสมองบ้างครับเพื่อนๆ หน้าหนาว มีแผนจะไปภาคเหนืออยู่ เชียงใหม่เชียงรายอย่างเงี้ย วันไหนไปเลยถ่ายคลิปให้ลง เดี๋ยววันนี้ขอตัวพักผ่อนก่อน รีแลกซ์ดูมวยต่อก่อนครับ สวัสดีครับ